หลายๆคนเนี่ยรู้จักความรักเป็นอย่างดี เข้าใจความรักเป็นอย่างดี หรือใช้ชีวิตร่วมกับความรักเป็นอย่างดี แต่ว่าหลายๆคนที่ผมพูดถึงเนี่ยกลับไม่เข้าใจธรรมชาติของความรัก เพื่อนๆครับ วันนี้ผมอยากจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องความรักในอีกมุมมองหนึ่ง มันเป็นความจริงของความรักอย่างหนึ่งครับ หลายๆคนที่ว่ามาเนี่ยเข้าใจความรักเป็นอย่างดี หรือใช้ชีวิตร่วมกับความรักเป็นอย่างดี แต่ว่ากลับไม่เข้าใจธรรมชาติของความรักของซะเลย ธรรมชาติของความรักในมุมมองที่ผมนำมาเสนอเนี่ยก็เป็นความจริงอีกด้านหนึ่งนะครับ สิ่งที่ผมจะนำเสนอเนี่ยมันคือความจริงของความรักอีกด้านหนึ่งครับ สั้นๆง่ายๆเลยก็คือธรรมชาติของความรักนั้นคือการดับสูญครับ หลายๆคนฟังถึงตรงนี้อาจจะงงหรืออาจจะรู้สึก เอ๊ะไม่ค่อยพึงพอใจกับคำพูดของผมเท่าไหร่ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆอธิบายกันอีกทีหนึ่ง อย่างที่ผมได้เรียนไปว่าผมไม่ได้บอกว่าความรักเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีนะครับ แล้วผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีด้วย มันเป็นเรื่องที่สวยสดงดงาม เพียงแค่ว่านี่คือความจริงอีกด้านหนึ่งของความรักที่หลายๆคนมองข้ามไปครับ ธรรมชาติของความรักคือการดับสูญมันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในกฎไตรลักษณ์ครับ ก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เช่นเดียวกันกับความรักครับ ความรักก็มีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ความรักเนี่ย ทุกๆครั้งที่เรามีความรักเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบใดก็ตาม สุดท้ายเนี่ยท้ายที่สุดเลยเนี่ยจุดจบของความรักก็คือการดับสูญของความรัก ก็คือการสูญสลายของความรักนั่นเอง นี่คือความจริงที่หลายๆคนมองข้ามไปครับ มันเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยยากที่จะทำใจ ถึงเวลาที่ความรักดับสูญหลายๆคนก็กลับทำใจไม่ได้ หลายๆคนเนี่ยกลับเจอเรื่องที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรัก แล้วก็ตั้งตัวรับมือมันไม่ได้ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นข่าวร้ายๆอย่างที่หลายๆครั้งเราได้ยินมา ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับ เพราะว่าเกิดขึ้นจากที่ว่าเราไม่เข้าใจความรักดีนั่นเอง ผมกำลังจะบอกอย่างนี้ครับ ถึงแม้ว่าเรามีความรักที่ดี เรามีความรักที่งดงามแค่ไหน สุดท้ายท้ายที่สุดแล้ว ความดับสูญของความรักก็ต้องเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าการคบกันเนี่ยหรือการรักกันเนี่ย จะอยู่ยั่งยืนยง จนกระทั่ง ไม่มีทางที่จะเลิกลาหรืออะไรกันได้ก็ตาม สุดท้ายเนี่ย ธรรมชาติของทุกสิ่งทุกอย่างก็คือความตาย สุดท้ายเนี่ยความตายก็จะต้องมาเยือนเราอยู่ดี ซึ่งไม่คนใดคนหนึ่งก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ต้องจากไปกันก่อนอยู่ดี หรือแม้กระทั่งความรักอันใสซื่อบริสุทธิ์อย่างเช่นความรักของพ่อแม่ สุดท้ายเนี่ยความจริงในข้อนี้ก็กลับใช้ได้เหมือนกันก็คือ สุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีใครอยู่ ชั่วฟ้า สุดท้ายก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ตายไปก่อนอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือผมไม่ได้อยากจะมาพูดให้มันดูไม่ดีนะครับ แต่ผมแค่อยากจะมาให้ทุกๆท่านเนี่ยได้เข้าใจในส่วนนี้ว่าธรรมชาติของความรักคือการดับสูญเพื่อที่เราจะได้เข้าใจและตั้งตัวได้ทันเมื่อถึงเวลานั้น เพราะยังไงก็แล้วแต่การดับสูญของความรักก็จะต้องมาถึงอย่างแน่นอน เพียงแค่ว่าใครก็ตามที่เข้าใจอย่างถ่องแท้ ก็จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับความรักและเตรียมพร้อมเมื่อความรักดับสูญได้ อย่างสบายอกสบายใจและมีวิธีรับมือที่ดีที่สุดในชีวิตของตัวเองได้ นี่คือความจริงอย่างหนึ่งของความรักครับที่ผมอยากให้ทุกๆท่านได้ตระหนัก สุดท้ายเนี่ยเราเข้าใจดีแล้วว่าความรักคือความดับสูญผมอยากจะให้ทุกๆท่านได้ใช้เวลาในการเรียนรู้เกี่ยวกับความรักให้คุ้มค่าและมีค่ามากที่สุด รักอย่างเข้าอกเข้าใจให้ได้มากที่สุด เพื่อที่ถึงเวลาเมื่อความรักสูญสิ้น จะได้ไม่มีคำว่าเสียใจเกิดขึ้นภายหลัง